ซื้อขิงมาแป๊บเดียว เปิดตู้เย็นใหม่ที ทั้งเน่าทั้งงอก ถ้าเพื่อนๆกำลังเจอปัญหานี้อยู่ เชฟบอกเลยครับว่าสาเหตุก็เพราะตู้เย็นนี่แหละครับ คือสถานที่เก็บที่ผิดที่สุด วันนี้เชฟจะมาบอกความจริงที่น่าตกใจก็คือศัตรูตัวร้ายที่ทำให้ขิงงอกไม่ใช่ความร้อน แต่คือแสงสว่างครับ หลักการของมันง่ายมาก ขิงก็เหมือนหัวมันฝรั่งครับ พอเจอแสงเมื่อไหร่ มันจะคิดว่าถึงเวลาต้องโตแล้ว ก็เลยรีบงอกหน่อออกมา ส่วนความชื้นในตู้เย็นก็คือตัวการชั้นดีที่ทำให้มันเน่าและขึ้นราได้ง่ายสุดๆครับ และหัวใจสำคัญของการเก็บขิงก็คือ เก็บในที่มืด แห้ง และอากาศถ่ายเทครับ แค่หาตะกร้าโปร่งๆแล้ววางไว้ในตู้กับข้าวที่มืดๆก็พอแล้ว วิธีนี้จะทำให้ขิงอยู่ในสภาวะจำศีล ไม่เน่า ไม่ฝ่อ และไม่งอกไปอีกนานเลยครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งรู้ความจริงข้อนี้ หรือเคยเก็บขิงในตู้เย็นผิดๆมาตลอด คอมเมนต์มาสารภาพกับเชฟหน่อยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดความรู้ในครัวลึกๆแบบนี้ ก็ฝากสมัครติดตามช่อง ซับเชฟ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ